สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายด้วยนะครับ อยู่กับผมอาเฮียทุยนะ วันนี้มากับ challenge เล่น bet ห้าสิบ auto สามสิบหมุนนะครับ มาดูกันว่าจะเจ๊งหรือขาดทุน เอ้ย จะขาดทุนหรือได้กำไรนะครับ จะกำหมัดหรือกำไรนะ เออ โอ้โห วันนี้พูดอะไรนะ งงชิบหาย <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดไปเลยครับสามสิบหมุน มา นี่เพิ่มเทอร์โบให้ด้วยครับ มา จะได้กำไรหรือเปล่านะ อื้อหือ อื้อหือ มาไหม ห้าสิบบาทครับ อุ้ย ร้อยห้าสิบไปดิ มาอีกครับ อู้แปดร้อยห้าสิบห้าครับ มาอีก เออ ร้อยยี่สิบบาท มาอีกครับ สามสิบบาท มาอีก สี่สิบบาท เฮ้ย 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 มาอีกฮะ โอ้โห เงียบจัด รู้สึกว่าคลิปน่าจะเร็วนะฮะ รอบนี้ ขอจัดเบ็ดห้าสิบอีกรอบแล้วกัน นะ คิดดูมันเร็วเกินอ่ะ เดี๋ยวหมุนให้อีกรอบแล้วกันนะฮะ เออ ยังมาอยู่ ตัว เอ มาอีกครับ ห้าสิบบาท มาอีก อืม คูณแปดครับ โอ้โห ยี่สิบบาท คูณอย่างน้อย โอ้โห สามร้อยยี่สิบ มาอีก ร้อยสี่สิบครับ อุ้ย คูณสิบ โอ้โห สี่ร้อย มาอีก ร้อยห้าสิบ มาอีก โอ้โห ท้ายพายุจัด อุ้ย ไม่ต้องแล้วครับ ไม่ต้องกดต่อแล้วครับ มันมาให้ครับ โอ้โห มาเร็วไปเลยครับ ไม่ต่อแล้วครับ มาเร็วไปเลยครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูด้วยครับ แล้วก็คำเตือนสำหรับท้ายคลิปตลอดแล้วครับว่า อย่านะครับ อย่าเอาไปเล่นตามนะ นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าเล่นตามนะครับ เพราะช่วงเวลาที่คุณที่ผมแตกหรือผมได้เนี่ย มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณอยู่นะครับ เออ มาคนละช่วงเวลานะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้แหละครับ มาเก็งกำไรแป๊บเดียวไปเร็ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย